โอเคนะจ๊ะทุกคนจ้าหลังจาก เปาเฮ็ดส้มปลาน้อยผ่านไปได้1อาทิตย์นะลูกหรือว่าประมาณ5หรือ6มื้อนะจ๊ะทุกคนจ้า เป็นเรียบร้อยจ้าส้มปลาน้อยเฮา ส้มปลาน้อยหรือว่าปลาจ่อม ปลาจ่อมเนาะทุกคนจ้า เขาเอิ้นปลาจ่อมเนาะ นี่จ้ะ เห็นบ่ทุกคนจ้าเป็นตาแซ่บขนาดเลย โตมันจะบ่เละเลยนะปลาตัวนี้เห็นบ่ปลาอันนี้ของฝรั่ง โตมันจะบ่เละเลย สมได้ที่พอดีเลย ประมาณ6มื้อทุกคน6มื้อจ้ะ พอดีกินเลย หอม เห็นบ่ เป็นแต่แซ่บ แล้วพอจะมาปรุงเลยนะทุกคนจ้ะ แล้ว ปรุงปใส่ นี่จ้ะ ข้าวคั่ว ผงนัว หัวสิงไค กระเทียมจ้ะกระเทียมแล้วก็พริกเขียวด้วยจ้ะทุกคนจ้ะ ธรรมดาก็ต้องใส่มะเขือนำนะทุกคนจ้ะแต่ปอบ่มีมะเขือ บ่มีมะเขืออันนี้ก็จะมาซอยพริกเลยเนาะ ซอยพริก ไผมักใส่ก็ มักกัดเป็นหน่วยก็ได้เด้อทุกคนจ้ะ หั่น ซอยเป็นน้อยๆแบบนี้ทุกคน หอมส้มปลาน้อยทุกคน หอมหอมพี่น้อง จ้ะ ไผมักใส่พริกแดงก็ได้เด้อจ้ะ พริกเขียวมันจะหอมกว่ากัน กระเทียมไผมักใส่ก็ได้ไผบ่มักใส่ก็บ่ใส่เด้อทุกคนแต่ว่า อันนี้มัก หั่น ซอยใหญ่ซอยน้อยแล้วแต่เด้อทุกคนจ้า อันตรายละใช่ไหม ประมาณนี้เด้อจ้าทุกคน การหัวสิงไค อันนี้หัวสิงไคบ่ต้องแปลกใจเด้อว่าเป็นหยังหัวสิงไคเป็นสีนี้ เพราะว่าหัวสิงไคแช่แข็งจะเป็นแบบนี้จ้ะทุกคนจ้า โอเคเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมา ปุงกันเลยทุกคน จะเทส้มปลาน้อยของเฮานี่ ลงถ้วยซะก่อนเนาะทุกคน โอ้ย หอมเด้อทุกคนจ้า หอมหอม หอมส้มปลาน้อย ประมาณ 5 มื้อก็ได้กินแล้วคน 5 มื้อก็โอเคละจ้ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะ หัวสิงไค หัวสิงไคแช่แข็งนะทุกคน บ่ต้องตกใจว่าเป็นหยัง มันคนเป็นสีนี้ <laughs> ผงนัว ไผมักก็ใส่ได้ แต่ว่าต้องใส่นั่นแหละ บ่ใส่มันก็บ่แซ่บนะทุกคน คนเลย ก็ได้หลายเติบอยู่ทุกคน แล้วก็ข้าวคั่วมาใส่เลยเนาะ หอมแฮงพี่น้องเอ้ย หอมข้าวคั่ว แล้วก็เอามาใส่มะเขือนำทุกคน มะเขือมาซอยใส่นำ มะเขือ เขาเอิ้นมะเขือหยัง มะเขือคืนบ่ มะเขือคืนเนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้นมะเขือคืนนะทุกคน แซ่บขนาดเลย สีสัน เห็นบ่ทุกคน ตาแซ่บขนาดเลย ข้าวเหนียวมาจ้ำใส่เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะทุกคนเลย <laughs> มีข้าวเหนียวเนาะ ซีมนิดนึงเห็นบ่ ปลามันจะบ่เละเลยทุกคน ดี มันบ่คือปลาน้อยบ้านเฮาเนาะ อื้อหือ เดี๋ยวขาดข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วตื่มก่อน นี่มะเขือนี่โอเคเลยแหละทุกคน เราเติมข้าวคั่วใส่อีก แซ่บๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ โอเค เฮาปรุงก็มีเท่านี้แหละทุกคนจ้า บ่ได้มีหยังยาก ไผมักก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้าทุกคนจ้า แซ่บอีหลี ส้มปลาน้อยบ้านเฮา แต่ว่าปาคิดว่าจะใส่กระเทียมลงไปอีก ซอยกระเทียม แต่ว่าให้แฟนบ่มักกินดอกกระเทียม มันเฮาเองมักกิน แต่เฮาต้องใส่หลายๆ เข้ากันเด้อทุกคนจ้า ลองกินเบิ่งเด้อ กินส้มปลาน้อยกับกระเทียม เข้ากัน ประมาณนี้เลยจ้าทุกคนจ้า ไผมักก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า โอเคเนาะพี่น้องจ้า ทุกคน คลิปนี้ก็มาฮอดนี้ก็สิได้ขอตัวทุกคน ขอลาไปก่อนนะจ้าทุกคนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของเฮาเนาะ โอเคจ้า ก็กดกระดิ่งนำเด้อจ้าทุกคนจ้า ติ๊ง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 เด้อนะจ้า โอเค ไปแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปกินส้มปลาน้อยข้าวเหนียวจ้ำโป๊ะโป๊ะก่อนนะจ้าทุกคนจ้า โอเคจ้า บ๊ายบาย แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอขอบใจทุกคนหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะทุกคนจ้า แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย